สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนัดมีรถ 2 รุ่นนะครับมาเทียบรุ่นให้ลูกค้าได้ชมกันสำหรับอิเซกินะครับ NP 542 Turbo นะครับตัวนี้มีเทอร์โบนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับรถจดทะเบียนปี 2565 ใช้งาน 552 ชั่วโมงการทำงานนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นยันม่านะครับตัวนี้เป็น 39 แรงม้านะครับ EF 393T นะครับรถปี 62 นะครับใช้งาน 3,000 นิดๆนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับยันม่า39 แรงนะครับราคาของคันนี้จะอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับส่วนอิเซกินะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 330,000 บาทถ้วนนะครับจัดโปรลดราคานะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันมาชมคันแรกก่อนนะครับก็จะเป็นยันม่านะครับ39 แรงม้านะครับ ตัวนี้สภาพสีเดิมนะครับสวยนะครับสภาพยางหลังประมาณ 90% นะครับส่วนยางหน้าก็ประมาณ 65% นะครับรถสีเดิมครับสีคานล่างนะครับไม่หลุดไม่ร่อนท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เป็นรถไถมือสองที่น่าใช้นะครับก็เป็นรถติดตลาดอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ทุกคันนะครับที่รีวิวก็จะได้อุปกรณ์นะครับได้ดันหน้าได้หางนะครับได้2ชิ้น นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทดสอบระบบนะครับของเจ้ายันม่า39 แรงก่อนนะครับก็ขึ้นมาห้องโดยสารก็กว้างครับสบายยันม่าจะไม่มีคันเกียร์อยู่ตรงกลางครับเกียร์ก็จะเป็น shuttle 8หน้า8หลังนะครับแล้วก็1 2 3 4จะเข้าข้างตัวตรงนี้นะครับ มาชม39แรงนะครับ มือกล้องฝากไมค์หน่อย ก็ไมค์อยู่กับผมตัวหนึ่งนะครับ 3,359 ชั่วโมงการทำงาน8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลัง เกียร์เข้าง่ายครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น3สูบ direct นะครับ ดู อันนี้ก็จะเช็คนะครับในด้านของขับสี่ในด้านของ four wheel ครับเฟืองท้ายไม่หอนนะฮะ อันนี้เพลาเดียว อันนี้เป็น2เพลานะครับ2เพลาใช้งานได้ปกติครับ คลัตช์โดดดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ มาดูเพลาปั่นท้ายนะครับ เพลาปั่นท้ายปกตินะครับ เครื่องสวยมากนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวดูน้ำหม้อน้ำนะฮะ น้ำไม่ดันนะครับ มาดูวนมาดูเครื่องทางนี้ครับ นะครับดูรอบๆคันนะครับชัดเจนนะครับคลัตช์ไม่เคยตัดเครื่องสวยมากนะครับ มาดูหลวมไอครับ ไม่ต้องจ่อเข้าใกล้เดี๋ยวเผื่อน้ำมันมันกระเด็นพวกยันม่า ปั๊มเดิมๆนะปั๊มไม่เคยมีรอยแกะรอยรื้อนะครับ ดิฟครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้นะครับสำหรับ คันนี้เป็นยันม่านะครับ39แรงม้านะครับ TF 393P นะครับราคาก็อยู่ที่ 269,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2562 รถถือว่าสภาพสวยใหม่คันนี้ก็เดี๋ยวรวมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คบูชสลักคานใบมีดเช็คลูกหมากเช็คแขนปรับตั้งหลัง5จุดแล้วก็มีเช็คระบบไฟเพิ่มเติมให้ราคานี้นะครับผมรวมจัดส่งฟรี300 กม.นะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปครับ อิเซกินะครับตัวนี้เป็น NT 542นะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้มีเทอร์โบติดตั้งจากโรงงานนะครับผมได้มาตอนที่ชั่วโมง552ชั่วโมงตอนนี้554ชั่วโมงครับรถสภาพใหม่มากนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรุ่นปรับขยายฐานล้อหลังได้นะครับมาดูครับมือกล้อง รถสวยสีเดิมทั้งคันครับ สีเดิมทั้งคันดูแป๊บดูหัวน็อตนะครับ วนซ้ายครับ วนซ้ายให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับใบมีดดันดินหน้านะครับใบเต็มๆเลยนะครับสียังไม่หลุดเลยแล้วก็หางนะครับเป็นหาง DH 225นะครับหางอิเซกิแท้ๆนะครับสภาพยางก็ตัวนี้ราวๆประมาณ 90% นะครับดูชุดท้ายครับ ใครได้ไปผมถือว่าสภาพคุ้มนะ 330,000 รถใหม่ออกห้างนะครับเกือบ 800,000 เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับมีเทอร์โบติดตั้งมาจากโรงงานเป็นรถ3สูบค่ายเดียวนะครับที่มีเทอร์โบนะครับเป็นรถ3สูบค่ายเดียวที่ติดตั้งเทอร์โบโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ 554.6 ปึ๊บ ด้านหน้าหางยกปกตินะครับท้ายยกปกติ ผมเหยียบคลัตช์ไม่สุดก็เลยดังภาค นิ่มมากครับอารมณ์การขับมีมือจับให้ด้วยครับผมชินกับคูโบต้าผมก็เลยจับเนี่ย นะครับมือจับมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เกียร์เราก็เข้าข้างพวงมาลัยเลยนะครับ เฟืองท้ายไม่หอนครับโอ้โหเบรกดีมาก ชัดเจนนะอันนี้คือขับ4ครับเพลาหน้าทำงานปกตินะครับ อันนี้ขับ1ครับขับแค่2ล้อหลัง นะครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นรุ่น2เพลานะครับ4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวงมาลัยเป็น power ครับเครื่องยนต์เป็น3สูบเทอร์โบ42แรงม้านะครับรถจดทะเบียนปี65นะครับดูเพลาปัดท้ายครับรอบ PTO ตัวนี้จะมีรอบ750นะครับกับรอบ540ตอนนี้ผมใช้รอบ750อยู่นะครับ ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกติ พวกลูกหมากลูกปืนล้อนี่ไม่ต้องห่วงครับแน่นๆนะครับตามชั่วโมงรถเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตามชั่วโมงรถเลยเพราะว่ารถสภาพ ใหม่มากนะครับ เดี๋ยวแบตตัวนี้ผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ด้วยนะฮะแบตผมใส่ลูกใหม่ให้ด้วย มาดูเครื่องฝั่งขวาครับมาดูเครื่องฝั่งขวา อันนี้ จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊ม2ห้อง นะครับอันนี้จะเป็นปั๊มเชื้อเพลิงแห้งมากนะครับแล้วก็จะมีปั๊มติ๊กครับปั๊มติ๊กไว้สำหรับดูดน้ำมันนะครับไม่ต้องได้ไล่อากาศยากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาดู ฝั่ง เครื่องครับ เทอร์โบครับดูโป่งครับ ถ้าใครไม่อยากได้ท่อพักอยากได้เสียงหวีดหวานก็เอาท่อพักออกนะฮะดูการวัดครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนชัดเจนสภาพสวยมาก รถคันนี้มีอะไรให้เพิ่มนะครับก็จากราคา 330,000 นะครับก็เดี๋ยวเราแถมเป็นท่อซิ่งให้เนาะแล้วก็เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกให้ นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี300 กม.นะครับทุกคันนะครับทางร้านขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านกสนะครับออกผ่านธกส.ได้นะครับไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับมี2สาขาเท่านั้นนะครับอยู่ในอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีสาขาที่ชัยภูมิเขาจะบอกว่ามีณัฐแทรกเตอร์เพจปลอมนะครับหลอกลวงนะครับสาขาสมเด็จไม่มีนะครับสาขากาฬสินธุ์อุบลไม่มีนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วก็ป้ายร้านจะต้องเป็นแบบนี้ครับ location ร้านอยู่กลางป่ามันแบบนี้นะครับใครที่สนใจสามารถมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับมีรถจริงนะครับมาลองขับได้เลยครับปักหมุดมาว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
DJ TEZ Music.